สวัสดีครับผมก็อยู่กับรถพี่จิ๊บนะครับวันนี้พี่จิ๊บมาจากไหนครับผม
มาจากแถวรามคำแหงครับ
โอเคพี่จิ๊บมาทำอะไรบ้างครับวันนี้
ก็มีมาติดโช้คไฟฟ้าเนอะแล้วก็ติดกล่อง CarPlay ข้างในครับ
เดี๋ยวพี่จิ๊บโชว์เตะให้เพื่อนๆดูหน่อยฮะ ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็เตะเปิดนะครับ เวลาเตะปิดก็สมมุติว่าพี่จิ๊บหยิบของปึ๊บ ไม่มีมือแล้วแล้วก็เตะปิดได้ใช่ไหมฮะไม่ต้องวางของก่อนเราค่อยกดปุ่มด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมากโช้คจะมีความรู้สึกได้ว่ามันนุ่มนวลมากเลยนะมันเงียบมากเลย โอเคครับเตะเปิดอีกรอบครับพี่เพื่อเก็บของ อีกทีพี่ บางทีเราต้องเตะ ใกล้ๆเซ็นเซอร์หน่อย
ที่ใส่ขาเข้าไป
ขาเข้าไม่ลึกขาเข้าไม่ลึก
ก็เลยนิดนึง
โอเคครับ อีกทีพี่ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะมีทั้งสวิตช์มาให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ สวิตช์หน้าเราไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวไปที่รีวิวต่อไปครับผม
โอเคครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีวิวตัว CarPlay Touch นะครับ CarPlay Touch ก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้ตัว Apple CarPlay ของรถเราเนี่ยสามารถดู YouTube Netflix TV ออนไลน์ได้นะครับโดยที่เราจะเสียบแค่กล่องตัวนี้ นะครับการใช้งานจริงเราจะเสียบแค่นี้เอง
อืม
นะฮะแล้วก็มีการติดตั้งตัว GPS เอาไว้ใช้สำหรับตัว Google Map นะครับ
ครับ
การใช้งานนะครับ พอเราเชื่อม Hotspot แล้วเราก็สามารถเลือกเล่นแอปที่เราอยากเล่นได้เลยนะฮะ
อืม
ตอนนี้มันยังเน็ตอินเทอร์เน็ตยังไม่มา สักครู่นึง เหมือนว่าเชื่อม Hotspot พี่นี่มันเน็ตไม่ค่อยมาเนาะแปลกจัง
อืม
ทำไมของพี่มันไม่ค่อยมาวะ เดี๋ยวเอาของผมแล้วกัน เปลี่ยนเป็นของผมก่อน
ได้ได้
อาจจะต้องเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรหัสอีกทีนึง
ครับผม
ของผมมายัง คือถ้ามาปกติเนี่ยอินเทอร์เน็ตตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยน
อืม
แต่เมื่อกี้ผมก็อัปเดตให้พี่จิ๊บหมดแล้วเนาะ ของผมมาฮะ
อืม
ทำไมของพี่เจี๊ยบไม่มาขอลองอีกที
อืม
เพื่อความสงสัย เป็น 2G อยู่ใช่ไหมพี่
3G แล้ว
ไม่หมายถึงว่า Hotspot แชร์เป็น 5G หรือว่า 2.4 ครับ
อ๋อ2.4ครับ
มาแล้วนี่ น่าจะมาละ